ช่วงนี้เริ่มต้นกันที่สถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่ภาคใต้พบว่าชาวบ้านเดินลุยน้ำมารอรับอาหารและเครื่องดื่มสถานการณ์ล่าสุดที่นั่นเป็นอย่างไรติดตามการรายงานสดจากคุณศิรัณพรมูลอุทกมีรายงานเข้ามาค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ทีมข่าว เจ็ด เอช ดี ของเราลุยกันเข้ามาถึงที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต้องบอกว่าสถานการณ์ที่อำเภอหาดใหญ่ตอนนี้ยังคงวิกฤตหนักแม้ว่าหลายๆจุดระดับน้ำจะเริ่มลดลงแต่ว่ามวลน้ำที่ยังคงท่วมอยู่ยังสูงกว่าสองเมตรนะผู้ชมณตอนนี้จุดที่เรายืนรายงานก็คือที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่ภาพบรรยากาศด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศที่ประชาชนที่ติดค้างอยู่ภายในชุมชนเดินเรียงรายกันออกมาพร้อมกับภาชนะไม่ว่าจะเป็นกะละมังกล่องโฟมนะคะหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าจะมีการนำข้าวนำอาหารมาแจกจ่ายพี่น้องประชาชนหลังจากที่แต่ละคนไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำแล้วก็ติดอยู่ที่บริเวณชั้นสองของบ้านเนี่ยมาแล้วเกือบเกือบหนึ่งสัปดาห์บางคนมีลูกเล็กเด็กแดงที่เราได้มีโอกาสพูดคุยก็คือเด็กเพียงแค่เก้าเดือนเท่านั้นคุณแม่นะคะนำใส่กะละมังแล้วก็เอาน้องเนี่ยลอยตามน้ำออกมาเพื่อที่จะออกมาหานมผงแล้วก็ผ้าอ้อมสำเร็จรูปหลังจากนั้นแต่ละคนถ้าได้อาหารตามที่ต้องการผู้ชมจะเห็นไหมคะเขาจะยกใส่หัวแล้วก็เดินกลับไปเพื่อที่จะกลับไปอยู่ตามที่พักของตัวเองเหมือนเดิมเพราะว่าไม่รู้ว่าจะอพยพไปไหนจริงๆนะตอนนี้
พี่คะในหมู่บ้านไอ้หลังวัดม่วงค่ะหมู่บ้านปีเปม ไม่มีไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเลยแล้วก็น้ำมันเชี่ยวมากห้าคืนแล้วติดอยู่แล้วก็บางคนไม่มีข้าวกินเพราะมันตัดไฟใช่ไหมสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีแล้ววันนี้เพิ่งได้ออกมาเพราะเมื่อวานน้ำมันลึกมาก ใช่แล้ววันนี้
วันนี้พอน้ำลงตัดสินใจออกมาเลยหาอาหาร
ใช่ต้องออกมาใช่เพราะมันจะหมดกันแล้ว
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ